ข้อที่ว่าวันนี้นะคะ ปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ ท่านอยากส่งสารใดถึงคุณผ่านทางหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์และผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นวัตถุมงคลของหมอไอหมอไอขายอยู่นะ ขออนุญาตแนะนำนิดนึง อันนี้ก็องค์ละ 1,000 บาทนะคะ เป็นสมเด็จเนาะหมอไอใส่ถุงซิปไว้เนื่องจากว่ากลัวพระแตกเนาะองค์ละ 1,000 บาท อันนี้ก็องค์ละ 300 บาทนะคะ ใส่กรอบก็ 300 บาท ค่าส่ง 50 บาท รายได้ส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญนะคะ พระของหมอไอเก็บมานานมากๆแล้วค่ะ องค์ละ 300 บาทหมดเลยนะคะ ด้านล่างทุกองค์เลย ด้านบนก็องค์ละ 1,000 บาทค่ะ ส่ง ค่าส่ง 50 บาท เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับหมอไอก็ค่าครูตามศรัทธานะคะ สั่งซื้อวัตถุมงคลก็ add ID LINE มาหาหมอไอได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปู่ภุชงค์อยากบอกอะไรนะคะ ใบนี้ โอ้ยสารเยอะมากเลยปู่ ไม้เปิดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกทีเดียว เปิดไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะทำนายให้ เพราะว่าสารมาเยอะ โอเค ไพ่ทำของขึ้นด้วย สำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์กับปู่ภุชงค์นาคราชนะคะ ลูกหลานของท่านเนาะ ท่านก็อยากจะบอกว่า ช่วงนี้ท่านบอกว่า ดวงบางคนไม่ค่อยดีเนาะ มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลย เป็นไพ่ทำของกับไพ่เทียนดับเหมือนดวงชะตาตกเนาะในช่วงนี้ แล้วก็มีเปลวไฟด้วย ท่านบอกว่า ให้คุณเนี่ย มันกลับมาสวดมนต์ไหว้พระถือศีลนิดนึงนะคะ ดวงชะตาของคุณตอนนี้ไม่ค่อยดีนะ ท่านบอกมาไม่ค่อยดี ให้ระมัดระวังลมพัดลมเพหรือว่าคนทำของไม่ดีใส่ แต่คุณเชื่อไหมว่า ปู่ภุชงค์นาคราชปกปักรักษาดูแลคุณอยู่ ท่านได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวคุณไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณเป็นลูกหลานของท่าน ใครก็ตามที่จะทำของใส่คุณ ใครก็ตามที่เป็นลูกหลานของปู่ภุชงค์นาคราชแล้วผ่านมาเจอคลิปนี้ มีคนคิดร้ายกับตัวของคุณ ทำของไม่ดีใส่คุณ ใส่คนในครอบครัว ใส่สามีใส่ภรรยาของคุณ อะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะโดนของ แต่เชื่อไหมว่า มันเป็นช่วงที่ดวงตกนะคะ เพราะว่ามีไพ่ใบนี้ขึ้นท่านก็มาเตือนเนาะ แต่เชื่อไหมว่าท่านนั้นปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ ท่านได้ปัดเป่าของเหล่านี้ออกจากตัวของคุณเรียบร้อยแล้ว ท่านปัดเป่า ท่านปัดเป่าไปแล้วนะ สิ่งไม่ดีทำร้ายคุณไม่ได้ ท่านแค่มาเตือนเฉยๆ แต่ให้คุณหมั่นทำบุญถือศีลเอาไว้ คุณเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วท่านก็บอกมาอีกนะคะว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เขาไม่ได้หวังดีกับเรานะ บางคน สำหรับคนที่มีความรักอยู่ท่านก็บอกว่า คนคนนี้ที่อยู่กับคุณเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะก็ดูแลรักษาเขาดีๆเนาะ แล้วก็พยายามเหมือนให้มันเป็นคู่บารมีอ่ะท่านก็ฝากมาบอกมานิดนึงว่าให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญด้วยกันหมั่นชวนกันไปวัดตักบาตรทำบุญร่วมกันแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับปู่ภุชงค์นาคราชด้วยนะคะ ปู่ภุชงค์นาคราชบอกว่าให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วอะอะไรก็ตามที่มาฉุดมารั้งมาดึงชีวิตของคุณน่ะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะ มันจะสำเร็จอย่างแน่นอนขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง การเงินคุณก็จะได้นะคะเดี๋ยวปู่จะมาช่วยนะ ปู่บอกว่าปู่ภุชงค์บอกว่าให้หมั่นทำบุญนะคะแล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ความรักบางคนเนี่ยมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์นะแต่ปู่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่เป็นสามีภรรยาของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาอยู่ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยว มันเป็นคู่กันอะยังไงใครก็มาเอาไปไม่ได้ยังไงก็คู่กันท่านบอกมายังไงก็คู่กันคู่กันแน่นอน ใครเอาไปไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเขาแพ้ภัยตัวเองแล้วก็สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะถ้าคุณตั้งครรภ์เนี่ยท่านบอกว่าจะเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดนะเด็กคนที่จะมาเกิดกับคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญสำหรับคนที่เป็นคนท้องหรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่หรือว่ามีเกณฑ์ที่อยากจะมีบุตรไหมในไพ่บอกว่ามีแน่นอนแล้วปู่บอกว่าเด็กคนนี้ที่มาเกิดกับคุณเนี่ย เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิดเป็นลูกหลานพญานาคนะคะ ถ้าท้องอยู่อะไรก็แล้วแต่ให้บูชาพญานาคนะคะหรือว่ามีภรรยาหรือคุณเป็นผู้ชายมาดูแล้วมีภรรยากำลังตั้งครรภ์อยู่ให้คุณไปกราบขอพรพญานาคนะแล้วลูกของคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยคลอดออกมาได้อย่างแข็งแรงเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดนะคะถูกส่งมาเกิด เดี๋ยวลูกของคุณที่เป็นพญานาคเนี่ยท่านก็เขาเกิดมาแล้วเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีนะเป็นพญานาคมาเกิดพญานาคตนนี้เกิดมาเพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมีที่เป็นลูกของคุณเป็นบุตรของคุณเนี่ยที่กำลังจะมาเกิด ถามว่ามีบุตรไหมในอนาคตถ้าคุณอยากมีคุณจะได้มีเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดเขาเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีหมั่นพาเขาหมั่นพาภรรยาของคุณเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระหมั่นพาเขาถือศีลบ่อยๆแล้วเด็กคนนี้เกิดมาจะเป็นเด็กที่แข็งแรงแล้วก็ เกิดมาเพื่อสร้างบารมีโดยตรงแล้วเมื่อเขาโตขึ้นแล้วคุณจงเลี้ยงดูเขาดีๆเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดนะคะ เป็นลูกหลานของปู่ภุชงค์นาคราชนะคะที่มาเกิด อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะที่จะมาเกิดกับคุณไม่ใช่เด็กผู้ชายนะจะเป็นเด็กผู้หญิง เปิดอันนี้ให้2ใบ ท่านก็บอกมาอีกนะคะว่าถ้าเจออะไรก็แล้วแต่ท่านบอกว่า ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็ถ้ามีการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ขอให้นึกถึงปู่ภุชงค์นาคราชนะคะท่านจะนำพาชัยชนะและความสำเร็จมาให้กับคุณ เราพบกันใหม่ใน